เอาจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยเบลไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในแบบโดยตรงสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเบลก็ไม่ได้มีโอกาสได้ติดตามอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเบลเชื่อว่าทุกๆฝ่ายพยายามทำในส่วนของตัวเองให้ดีที่สุดทั้งในเรื่องของ สังกัดก็ตามหรือว่าทางแฟนคลับหรือว่าคนที่รักศิลปินอะไรหรือตัวศิลปินเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เบลถือว่าแบบเป็นกำลังใจให้กับทุกๆฝ่ายแล้วกันแล้วเบลก็เชื่อว่าหลังจากนี้มันคงจะมีอะไรที่เป็นความชัดเจนหรือมีแบบมาตรการหรืออะไรที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ
สร้างความอุ่นใจให้เรายังไงบ้างครับพี่เบลกับเรื่องการดูแลศิลปินกับปกป้องศิลปินอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะคือ เอาจริงๆแล้วเบลก็คิดว่า ในที่สุดแล้วอ่ะคือตัวเราอ่ะจะรู้ตัวดีมากที่สุดอยู่แล้วว่าแบบเรื่องมันแบบมีอะไรเกิดขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างที่ผ่านมาช่องเขาดูแลเราอย่างไรบ้างตลอดที่เราเป็นนักแสดง
ก็ช่องก็ดูแลเบลดีค่ะดูแลเบลดีตลอดค่ะ
เป็นหลายคนมองว่าเวลาเจอเบลเจอกระแสดราม่าหรืออะไรเหมือนช่องไม่ค่อย take action ออกมามากเท่าไหร่
อ๋อมันอาจจะเป็นเพราะว่าการจัดการของเราหรืออะไรที่แบบเหมือนออกมาแล้วมันมีความชัดเจนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้มีอะไรที่แบบเหมือนลุกลามไปอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เขาก็มีการถาม เบื้องหลังบ้านอยู่ใช่ไหมครับพี่เบลว่าแบบมา
ค่ะถามตลอดค่ะถามตลอดค่ะ
แสดงว่าเขาก็ไว้ใจในประสบการณ์ชั่วโมงบินของเรา
<laughs> ค่ะคือเหมือนอาจจะเป็นแบบตัวเราเองที่ไม่ได้เรียกร้องอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
หรือว่าเขามั่นใจว่าเราเบลสามารถควบคุมมันได้เบล
เบลเอาอยู่
โอ้อันนี้
อยู่
<laughs> อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
พูดถึงเคสพี่โป๊ปคือขุดเรื่องอดีตมาเยอะเหมือนกันพี่เบล
เราเป็นห่วงพี่หมื่นเรายังไง
อันเนี้ยเราแบบไม่ได้ มีโอกาสติดตามดูจริงๆเพราะช่วงนี้แบบถ่ายละครทำอะไรแบบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ที่ผมก็โดนโจมตีหนักมากจริง เราในฐานะที่เคยทำงานใกล้ชิดกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นอกเห็นใจทุกคนแหละค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบพี่โป๊ปหรือว่าเป็นใครก็ตามที่โดนแบบอะไรพวกเนี้ยค่ะ
ความเป็นสุภาพ
ในส่วนของเรื่องดราม่าคงไม่มีใครอยากแบบไปอยู่ในดราม่าอะไรทั้งนั้นอยู่แล้วค่ะ
ความเป็นสุภาพบุรุษของพี่โป๊ปเองพี่เบลน่าจะได้เคยสัมผัสตรงนี้มาเหมือนกัน
ได้เห็นมากกว่าคนอื่น
อ๋อค่ะก็สำหรับตัวเบลในฐานะเหมือนแบบเราทำงานร่วมกันเนาะแบบเป็นนักแสดงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เขาก็ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบเราทำหน้าที่ในส่วนของแบบทั้งสองฝ่ายได้แบบอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติเวลาทำงานเขามีความให้เกียรติเราให้เกียรติแบบว่าเรื่องของการแต่งเนื้อต้องตัวหรือว่าอะไรแบบนี้อยู่ไหม
ให้เกียรติค่ะให้เกียรติค่ะแล้วก็เหมือนถ้าเป็นเหมือนฉากที่อาจจะต้องมีอะไรก็จะ ขออนุญาตหรือว่าแบบขอโทษนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีตลอด
อีกเรื่องนะครับพี่เบลขออนุญาตที่ไปออกสามแซ่บแล้วเล่าเหตุการณ์ที่เจอกับพี่วิวขึ้นมาแล้วแบบคนไม่เชื่อพี่เบลว่ามันเป็นพรหมลิขิตแบบนั้นจริงๆหรอ
อ๋อเหรอคะ <laughs> ค่ะก็จริงค่ะคือเหมือนแบบมันดูเกินจริงอะเราก็ไม่ได้รู้สึกแบบอยากจะออกมาเล่าหรืออะไรอะสักเท่าไหร่อยู่แล้วค่ะแต่ก็ยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงค่ะไม่รู้จะโกหกทำไม
อย่าง detail คนบอกว่าขึ้นเครื่องบินคนเดียวจริงๆได้ใช่ไหมแบบเป็นนางเอกระดับซุปตาร์ขนาดนี้
ได้ ได้ค่ะ
ปกติเดินทางคนเดียวบ่อยไหมพี่เบล
ก็อย่างที่บอกว่าอันนั้นเป็นครั้งแรกค่ะซึ่งก็เหมือนก็เป็นการปลดล็อกหลังจากนั้นก็ มีการเดินทางคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ
เรื่องการแลก contact อะไรอย่างนี้ด้วยอย่างเงี้ย
เพราะหลายคนก็เชื่อว่าพี่เบลจะให้
ผมก็รู้สึกว่า
contact จริงๆหรอจะให้ไลน์จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือเอาจริงๆแล้วเบลก็มีเหมือนเพื่อนต่างประเทศที่เราก็เพิ่งรู้จักกันแล้วก็มีแลก contact แลกอะไรกันสมัยนี้มันก็แบบเหมือนค่อนข้างเป็นเรื่องปกติอะค่ะเพราะว่าเรามีเหมือนเพื่อนได้หลายๆวงการรู้จักคนได้แบบหลายๆรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยอืม
เพราะสิ่งที่เราออกมาเล่าเราก็มั่นใจแล้วว่านี่มันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็จริงที่สุดที่เบลมีแล้ว
โอ้ยแน่นอนแน่นอนค่ะเบลไม่เคยโชว์รูปค่ะแต่ว่าก็เนี่ยแหละเหมือนมีคนแนะนำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมค่ะ
อ่า
แต่คนยิ่งไม่เชื่อไปใหญ่เลยว่ามันเบลทำจริงเหรอ
นาน ทำอะไรนะ
มันถึงไป
ไอ้
ไปขอ
ขอพระ
พระแม่โทเออ
แม่รัศมีขอพรอ่ะ
ก็ปีที่แล้วที่มีสัมภาษณ์ไงแล้วเบลก็เลยเหมือนแบบพูดไปว่าเออก็ต่อคิวอยู่เหมือนกันยังไม่ได้คิวนะคะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเหมือนการแบบพูดกันเล่น
แต่จริงๆเบลไม่ได้ไปทำจริงๆใช่ไหม
ๆคือเบลก็มีเคยไปไหว้อะไรอย่างงี้
เขาฟิลไปอีกไป
มีเบลก็มีค่ะก็มีแบบบางทีเพื่อนๆหรืออะไรหรือว่าเป็นในแก๊ง ชวนไปอะไรอย่างเงี้ยเบลก็เคยไปค่ะ
แล้ว moment นั้นมันต้องถึงเวลาไหนมันถึงต้องแบบว่าต้องให้ท่านนิดนึงเนี้ย
ช่วยแล้ว
ไม่เคยขอแบบอะไรอย่างนั้นค่ะ เพราะว่าเบลว่าส่วนตัวนะเป็นคนถ้าจะขอหรืออะไรอะมักจะไม่ได้
อ่า
เราก็จะแบบโดยรวมซะมากกว่า
เราเคยไม่ได้ไปเจตนาที่จะไปตรงๆคือแบบมันส่วนใหญ่เพื่อนชวนไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไปด้วย
ใช่ใช่สามารถจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
อย่างตอนไปหาพระแม่แล้วเราขออะไรไปหมายถึง
แต่เอาจริงๆนะก็ไม่รู้ว่าแบบมันเกี่ยวหรือเปล่าหรืออะไรเราก็ <laughs> เสร็จปุ๊บก็ไปขอบคุณ
ไปแก้บนเหรอ
เออขอบคุณค่ะแต่ไม่ทราบว่าอะไรแต่ก็ขอบคุณนะค
อ่า
แต่ก็คือตรงขอไปนี่ตรงปกไหมคะตรงใช่ไหมตามที่ขอเลย
ะ คือมันไม่ได้มีปกไงคะตอนแรกอ่ะ
แค่ขอแค่ความรักดีๆอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
อ่ะปกไม่มีแต่สเปคมันเป็นยังไงตอนไปขอ
ไม่ได้ขออย่างนั้นด้วยแบบเป็นความเมตตาขอให้คนเอ็นดูในแบบทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าเกินปก
<laughs> เหรอคะสันปก <laughs> ล้อเล่น
โอเคครับ
ค่ะ
อ่ะโอเคครับ